ของบ้านเราบ้างละกันท่านผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยจะกลับบ้านกันใช่ไหมโอ้โหเมื่อคืนนี้ท่านนายกก็ไปสุวรรณภูมินี่ไป3รอบแล้วนะไปตรวจสอบแล้ววันนี้ครับที่หมอชิตบรรยากาศจะเป็นยังไงเห็นบอกว่าท่านนายกเนี่ยประมาณสักอีก2ชั่วโมงในโดยประมาณท่านจะไปดูบรรยากาศที่หมอชิตด้วยตอนนี้คึกคักแค่ไหนไปติดตามกันกับคุณอโนไทยสกุลทองได้เลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าการเดินทางเข้ามาที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครั้งนี้นะคะถือว่ามีความแปลกตาเป็นอย่างมากไม่ใช่ความแปลกตาเฉพาะผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาใช้บริการเท่านั้นนะคะแต่ว่าเราในฐานะที่เดินทางมาทำข่าวทุกช่วงเทศกาลเนี่ยก็ถือว่ามีความเปลี่ยนไปเยอะนะคะที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือมีการรื้อถอนบันไดเลื่อนก่อนหน้านี้ถ้าทุกคนยังจำกันได้นะคะจะมีบันไดเลื่อนเจ้าปัญหาที่มีการปิดปรับปรุงงดใช้บริการโดยทางบขส.แจ้งว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะว่าบันไดชำรุดมาครั้งนี้ค่ะมีการรื้อถอนบันไดออกไปแล้วนะคะจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะด้านหลังของในตรงนี้นะคะจุดนี้เนี่ยจากเดิมจะเป็นจุดที่ติดตั้งบันไดเลื่อนแต่ตอนนี้มีการรื้อถอนออกไปแล้วและนำวัสดุนะคะมาปิดกั้นจุดที่รื้อถอนออกไปด้วยจะเห็นว่าเหลือเพียงแค่บันไดขึ้นลงที่ให้ใช้บริการเท่านั้นนะคะนี่คือความเปลี่ยนไปที่สังเกตเห็นได้ชัดรวมไปถึงบริเวณชานชาลาแห่งนี้นะคะก็ยังมีการปรับปรุงทาสีใหม่ให้ดูสะอาดตามมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะก่อนที่นายกรัฐมนตรีนะคะจะเดินทางมาตรวจเยี่ยมในวันนี้เวลา 14:30 น.ค่ะ ไปดูบรรยากาศของสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตตั้งแต่ช่วงเช้านะคะวันนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับสถานที่นะคะก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาตรวจความพร้อม ในการตรวจเยี่ยมประชาชนนะคะแล้วก็ตรวจความพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยมีการติดตั้งป้ายบนจอ LED ต้อนรับนะคะแต่ว่าเป็นการเตรียมการแค่การติดตั้งป้ายเท่านั้นไม่ได้มีการเตรียมการอย่างอื่นใดๆเป็นพิเศษนะคะ และตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาประชาชนที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนาและออกต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ต่างก็ทยอยมารอขึ้นรถกลับกันที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตแห่งนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นวันที่คาดการณ์ว่าคนจะเดินทางกลับมากเพราะว่ายังเป็นวันทำงานกันอยู่แต่หลายคนที่มารอที่ไม่ได้ซื้อตั๋วล่วงหน้านั้นก็ถือว่าใช้เวลารอรถประมาณ 3-4 ชั่วโมงเช่นกันนะคะและส่วนใหญ่เนี่ยผู้โดยสารที่เลือกใช้สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิตพวกเขาบอกว่าการเข้ามาใช้บริการในครั้งนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนะคะอย่างที่นายบอกไปเริ่มต้นตั้งแต่ทางเข้ามีการจัดจุดให้บริการแท็กซี่ต่อคิวเป็นระเบียบขึ้นเมื่อเข้ามาภายในสถานีขนส่งหมอชิตเนี่ยก็จะเห็นว่ามีจอ LED ขนาดใหญ่ในการบอกตารางเที่ยวรถเหมือนกับที่เราเคยไปเห็นตามสนามบินเลยนะคะรวมถึงมีการปรับปรุงชานชาลาใหม่ให้ดูสะอาดและ ใหม่ขึ้นด้วยที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่าบันไดเลื่อนตรงชานชาลานั้นก็มีการรื้อถอนออกไปแล้วนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเห็นภาพของการปิดปรับปรุงมาในช่วงล่าสุดที่จะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ตอนนี้ก็รื้อถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงมีการทาสีชานชาลาจากเดิมที่เป็นสีเหลืองๆไข่ๆตอนนี้ก็กลายเป็นสีขาวทั้งหมดด้วยซึ่งก็ทำให้ผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยบอกนะคะว่ารู้สึกถึงความทันสมัยปลอดภัยและน่าใช้บริการมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกเทศกาลเราจะกลับบ้าน
ก็ปีละครั้งครับถ้าเทศกาลก็จะกลับบ้านปีละครั้งได้ครับเลือกใช้ที่สถานีขนส่งหมอชิตประจำครับ
ครั้งนี้เข้ามาเรารู้สึกมันแปลกต่าง
ก็รู้สึกว่าสะอาดขึ้นครับเห็นเขาทาสีด้วยครับ
การที่เรามองว่ามันดูสะอาดขึ้นเนี่ยเรามองว่าเขาพัฒนาขึ้นบ้าง
พัฒนาอยู่ครับผมว่าพัฒนาขึ้นอยู่ ก็รู้สึกว่าสะอาดโล่งตาดีครับความปลอดภัยก็โอเคครับ เรียบร้อยดีครับ
เพราะว่าหนูกับสายเหนือค่ะหนูว่ามันสะดวก ก็เลยเลือกที่หมอชิต
ครั้งนี้เราเข้ามาที่สถานีขนส่งหมอชิตเรารู้สึกมันเปลี่ยน
เปลี่ยนไปค่ะตั้งแต่ข้างหน้าเลย เหมือนเขาให้แท็กซี่อยู่ข้างหน้าค่ะแล้วก็เหมือนทำใหม่ทำโซนใหม่มีเก้าอี้เพิ่มขึ้นนะคะ รู้สึกแบบเหมือนมันดูทันสมัยขึ้นหน่อย หนูรู้สึกว่ามัน ทำให้คนแบบรู้สึกว่ามันปลอดภัยอ่ะรู้สึกอยากให้มาใช้มากขึ้นนะคะอันรู้สึกว่ามันสะดวกขึ้นเหมือนห้องน้ำอะค่ะก็ทำใหม่ก็โอเค อย่างถ้าหนูแบบปกติก็ใช้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าใช้มาครั้งเนี้ยมันก็รู้สึกดีขึ้น ประทับใจ
สำหรับเทศกาลสงกรานต์ครั้งนี้นะคะทางบขส.ก็คาดการณ์ว่าในวันที่ 11 ถึง 12 เมษายนจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาหนาแน่นที่สุดประมาณ 80,000 คนต่อวันนะคะจึงได้มีการเตรียมความพร้อมในการจัดรถเสริมรองรับทุกเส้นทางเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ และก็นอกจากจะมีการปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบันไดเลื่อนแล้วก็การทาสีแล้วนะคะจะเห็นว่าบริเวณจุดนี้เนี่ยที่เป็นชานชาลาปกติแล้วช่วงประมาณเย็นๆแล้วก็ช่วงกลางคืนที่เป็นช่วงเวลาที่คนจะเดินทางกลับมากที่สุดนั้นจะมีความหนาแน่นแต่ว่าตอนนี้นะคะจะเห็นว่าภาพนั้นก็จะยังคงบางตาอยู่นะคะคาดการณ์ว่าในช่วงค่ำวันนี้นั้นคนน่าจะเดินทางกลับมากขึ้นนะคะแต่ว่าช่วงที่คาดการณ์ว่าจะเดินทางกลับมากที่สุดจะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วก็วันที่ 12 เมษายนค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอโนไทย
ฮะ
นั่นก็ต้องยอมรับเนอะว่าเป็นผลจากคำติติงของสสก้าวไกลสุพนัสมีนชัยนันท์
ฮะ
ช่วงนั้นไงที่เดือนธันวาคมคุณจำได้ไหมตอนช่วงปีใหม่อะค่ะก็บอกว่า
ปีใหม่เขาก็ไปตรวจสอบ
ไปรีวิวหมอชิตว่ามีจุดอับจุดไหนบ้าง
อะไรนะ ตรงนี้มืดตรงนั้นของพังตรงนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมแล้ว
ค่ะ ค่ะอ่ะอีก
รอบนี้เขาไม่ไปเหรอ
ไปไม่ทันนายกก็ไปวันนี้นะคะ
นายกไปบ่ายสองครึ่ง
แต่ก็ต้องยอมรับก็ต้องชื่นชมรัฐบาลนะที่รับฟังข้อเสนอแนะและความเห็นปรับปรุงแล้วท้ายที่สุดยังไงก็เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไงในการที่จะใช้บริการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งก็เป็น
ฮะ ฮะ
สิ่งที่รัฐบาลเขาพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่า
ฮะ
เนี่ยสงกรานต์รอบนี้จะทำให้เสร็จให้ทันนะคะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ต้องรอดูนะคะ
ครับ